안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง (G)I-DLE กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ใน Super Lady นั่นเองนะครับ Super Lady ปล่อยมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็สร้างความปังไว้ โดยเฉพาะเรื่องของยอดอัลบั้ม ยอดพรีออเดอร์ว่าเลิศมากๆแล้วนะครับ ยอดสั่งซื้อวันแรกเนี่ยก็คือเกิน 800,000 ไปแล้วเรียบร้อยในตอนนี้ มุ่งสู่หลัก 1 ล้านนะครับในยอดขาย 24 ชั่วโมงแรก มาเหนือมาเร็วมาแรงสุดๆ (G)I-DLE ก็คือทุบสถิติตัวเองทุกๆการคัมแบ็กและครั้งนี้ก็ทุบแรงแบบแตกแหลกละเอียดเลยนะครับในส่วนของการคัมแบ็กหนึ่งเลยที่แฟนๆชื่นชมมากๆก็คือ MV นะครับของ Super Lady ที่ทำมาแบบใส่หนักจัดเต็มไม่มีกั๊กอะไรเลยเป็น MV ตัวที่แบบแฟนๆยกให้เป็นตัวปังที่สุดของ (G)I-DLE แล้ว ทั้งฉากทั้ง costume ทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันดีเกินคำว่า cute ไปมากเลย ทุ่มให้กับ (G)I-DLE ขั้นสุดจริงๆ และสาวๆเนี่ยก็ทำถึงกันมากๆเลยนะครับใน MV ของ Super Lady ทั้งเซ็กซี่ทั้งความ queen ทั้งตัวแม่คือเกิน Gen 4 ไปเยอะมากๆ จนหลายๆคนต้องบอกว่า (G)I-DLE เนี่ยคือตัวแม่ของ Gen 4 ที่แท้จริงแล้วในตอนนี้ มาในส่วนของเพลงนะครับแฟนๆเนี่ยบอกว่าเพลงนี้ฉีกทุกความเป็น (G)I-DLE ไม่เคยมีแบบนี้ของ (G)I-DLE มาก่อนเลย EDM จัดๆท่าเต้นเอ่ยเพลงที่มีความตัดแปะเข้ามาหน่อย แต่ก็ยังคงความเป็น (G)I-DLE ไว้ได้อยู่นะครับแต่แปลกใหม่มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเรื่องเพลงนี้แหละที่มีความคิดเห็นแยกเป็น 2 ฝั่งด้วยกันนะครับ ฝั่งที่ชอบบอกว่าชอบมาก มันแปลกใหม่ มันไม่เคยมีมาก่อนใน (G)I-DLE ไม่เคยมีมาก่อนใน Cube แล้วก็เป็นเพลงที่โซยอนนั้นเลือกที่จะแหวกแนวไปจากการคัมแบ็กเดิมๆของ (G)I-DLE ซึ่งเป็นการลองอะไรใหม่ๆที่มันคุ้มมากๆกับคนฟัง เป็นกำไรให้แฟนคลับนะครับ แล้วก็ความหมายของเพลงเนี่ยก็เลิศด้วยเพื่อนหญิงพลังหญิง แต่ว่าส่วนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเพลงนี้นั้นมีการตัดแปะมากเกินไป หายไปเลยสำหรับกลิ่นอายของ (G)I-DLE ท่อนแต่ละท่อนในเพลงมันดูเหมือนนำท่อน 1 มาต่อท่อน 2 ท่อน 2 ไปต่อท่อนฮุก แล้วก็เอาท่อนฮุกมาต่อท่อน 3 ท่อน 3 ไปต่อท่อน 4 บางคนก็บอกว่าเพลงมันหนักไป (G)I-DLE เนี่ยไม่ค่อยเหมาะอะไรกับเพลงแนวนี้ อยากให้ทำเพลงที่ฟังง่ายๆ ย่อยง่ายๆ ความหมายเลิศๆนะครับ แล้วก็ใส่กิมมิคไว้ในเพลง เหมือนก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Tomboy เอยหรือว่าจะเป็นนูดนะครับ หรือว่าจะเป็น Queen Card ในการคัมแบ็กครั้งนี้กลับรู้สึกว่าชอบ Wife มากกว่า ถ้าหากนำ Wife นั้นมาเป็นเพลง title เนี่ยคิดว่าน่าจะตีคนได้มากกว่านี้ ก็มีหลายเสียงหลายแบบมากๆเลยกับการคัมแบ็กของ (G)I-DLE บางคนบอกประทับใจสมการรอคอยและคาดหวัง บางส่วนก็บอกว่าไม่สมกับการรอคอย ผิดจากที่คาดหวังไปมากเลยกับการคัมแบ็กของ (G)I-DLE ใน Super Lady นะครับ แต่เพลงในอัลบั้มเนี่ยทุกคนต่างบอกว่าดีทุกเพลงเลย แต่ติดที่เพลง title นี่แหละนะครับ บางส่วนบอกว่าไม่ค่อยจะถูกหูเท่าไหร่ กลัวแม่เกาไม่ซื้อ กลัวจะไม่ perfect all cute กลัวจะไม่ได้ยอดที่ปังเหมือนกับเพลง comeback title ครั้งก่อนๆนะครับ แต่ว่ายอดอัลบั้มเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า (G)I-DLE ปังมากแม่ Super Lady นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างอยู่ฝ่ายไหน ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ แต่สำหรับเราบอกเลยว่า Super Lady นั้นจึ้งและทำถึงจริงๆ ชอบทั้ง MV แล้วก็เพลงเลย ได้เห็นไอดอลในมุมใหม่ๆ ก็แปลกตาดี รอดูชาร์ตรอดูกระแสหลังจากนี้กันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันยอง